ก็ บอกตรงๆว่างบประมาณเราคงไม่ถึงขานะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะผมก็ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับผมก็พอดีติดงานนะผมวันนี้ก็ มาว่างอัดแล้วนะครับ วันนี้ก็มากับ กงล้อหิมะนะครับผมก็ นี่เดือน มกรานะร้อนชิบหายเลย กงล้อหิมะมาสิ่งที่อยู่ในตู้นั้นก็คือเป็นวงล้อกระเรียนนะผมกับเป็นกระดูกขาฟิวชั่นของหัวอู่นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปที่ตู้ดีกว่านะ อันนี้ผมน่าจะไม่ได้เติมหนักนะผมอันนี้
今天
แบบขำๆกัน
又充满了希望。
นี่ผมตู้มีอยู่ 2,600 นะผมนี่มาจากการทำ quest แล้วก็เติมแพ็ค19 บาทกับซื้อแพ็ค300 300เพชรนะผม ก็ ของในตู้ในหน้ากระดานแรกก็จะมี กระดูกส่วนอกนะครับผมก็อันนี้ได้มา3ดาวที่อัพแล้วก็มีแกนของอันนี้เป็น SP นะผมรีเซิร์ฟผมเป็นกระดูก SP เริ่มมาละ แล้วก็มีตั๋ว10ใบแล้วก็ตั๋ว10วงแหวนกระเรียนนะผมแล้วก็กระดูกขานี่จะไม่ได้อยู่ในตู้นะกระดูกขาจะอยู่นี่นะผมเป็น ของรางวัลสเต็ป110ใบนะผม กระดูกขาหัวอูนี่ถามว่าไอ้กระดูกขาฟิวชั่นหัวอูดีไหม แต่ดีนะผมเคยเห็นอาจารย์แจ็คแกบอกว่าอันนี้ดีนะผม ก็เดี๋ยวเราสุ่มกันเลยนะผมมีอยู่2,600 2,600เราจะสุ่มคำๆกัน ไม่ต้องคาดหวังครับผม <laughs> แต่ว่าถ้ามาตั๋วตลอดก็ดีนะช่วงนี้ อยากได้ตั๋วมากเลย ตั๋วก็มาเรื่อยๆนั่นแหละสวยขอตั๋วได้เปล่าเอาตั๋วมาเยอะๆนั่นแหละ ปึ๊บตั๋ว5ใบนะไม่เร็วไม่เร็วไม่เร็ว ก็ไปอีก10ก็ตามที่ผมได้พูดไว้นะผมว่าเดี๋ยวเราจะได้เห็นเสือ SP รีรันนะผมเรียบร้อยฮะ มีคน spoil มาแล้วว่าเดี๋ยวตัวต่อไปจะเป็นเสือ SP รีรันพร้อมกระดูกฟิวชั่นส่วนแขนนะผม ก็ถ้าใครที่ยังไม่มีเสือเล่นทีมปู่กระบี่ก็สามารถสุ่มได้นะผมแต่ว่าไม่ต้องไปสุ่มแบบสุดแบบ400ใบขนาดนั้นนะก็เอาแค่แบบตัวออกปุ๊บเอากระดูกแขนมาก็พอนะผมจากผมที่เล่นทีม เสือขี่กระบี่นะผมเพราะว่ากระดูกส่วนอกของมันอ่ะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ครับผมอันนั้นมันจะหนักไปทาง PVP ซะมากกว่า ไปอีก10ครับ เอ้ยตั๋วมาเอาตั๋วให้หมดลูกตั๋วให้หมดขออีก2ใบ2ใบนั่นนะเอามาให้หมด เยี่ยม <laughs> ทีนี้แหละ เราอาจจะได้เห็นหลงหลง5แดงกันก็ได้นะผมว่าผมจะทำหลงหลง5แดงนะผมตอนนี้เดี๋ยวนะ ตัวเรามีอยู่ 1,058 ใบนะผมก็ ผมว่ายัดหลงหลงให้ถึงหลงหลง5แดงให้ถึงวันนั้นเลยเพราะอยากจะเอากระดูกคนที่มันแจกเป็นของกิจกรรม2ปีนะมันจะมี ตรง5ดาวมันจะได้กระดูกกับ skin มั้งถ้าผมจะไม่ผิด ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะมีคลิปใหม่คลิปหนึ่งนั่นก็คือพี่ทางบ้านนะผมฝากมาดูทีมตีกระดูกนะครับผมซึ่งเป็นพี่ในเซิร์ฟผมเองนะผมไปดูกระดานหน้า2กันก่อนสักนิดหนึ่งมันต้องสุ่มเท่าไหร่
今天。
ครั้งละ800นะผมก็เหมือนเดิมนะครั้งละ8ก็ บอกตรงๆว่ามันก็ประมาณเราคงไม่ถึงขาฟิวชั่น เสี่ยวอูนะผมแต่ว่าผมว่าเดี๋ยวมันก็คงมีมาอีกนะ ก็ของรางวัลหน้า2ก็มีกระเรียน7วงวงแหวน 50,000 ปี10แล้วก็ตั๋ว20ไอ้ก้างปลาอัพเป็น2แดง3อัน อันนี้6 14ผมคงเก็บเติม19 บาทหมุนเล่นขำๆนะทำ quest รายวัน มาเสร็จพูดถึงเรื่องเสือกันนี้นิดนึงเสือใช่ เราจะพูดถึงเรื่องเสือ อันนี้ทีมตีกระดูกของผมนะผมเป็น เสือขี่กระบี่นะเสือขี่กระบี่ ถ้าใครที่ ชอบปู่กระบี่แล้วแบบ ไม่ได้ปั้นเชลเรื่องเสียสุดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าปั้นปู่กระบี่จนสุดนะผมแต่ว่ายังไม่มีเสือนะก็ผมว่าสุ่มเสือได้สุ่มได้ แต่ว่าสุ่มปุ๊บเอาแค่กระดูกส่วนแขนมันก็พอนะผมถ้าแขนฟิวชั่นมันออกก็ถือว่าเป็นกำไรนะครับผมส่วนอันนี้มันจะหนักไปทาง PVP ซะมากกว่านะผม เพราะว่ามันจะกันต่อต้านสถานะผิดปกติถ้า6ดาวอะไรพวกนี้นะครับผมมันก็ไม่ค่อยได้ใช้ตีกระดูกเท่าไหร่นะผม เพราะว่าปูกระบี่เปิดให้ขี่กระบี่ก็มันจะกัน CC อยู่แล้วนะถ้าใครมีกระดูกอันนี้6ดาวอยู่จะกันสถานะผิดปกติ เราเก็บตัวไว้สุ่มพวก ไอ้นี้ดีกว่านะผมกายแท้ปีปีตง SP นะผมแล้วก็แน่นอนมันจะมาพร้อมกระดูกฟิวชั่นด้วยนะผมว่าอันนี้
息你们最后的平静。
ผมว่าจำเป็นกว่า <laughs> เพราะว่าการ buff ตีกระดูกมันจะเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนอีกนะผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี artifact 6 ปีเข้ามา พอ artifact 6 ปีเข้ามาปุ๊บ Process C จะบทบาทน้อยลงแล้วก็ มันจะเข้าสู่ยุคของนารีกับ ปีปีตงนะผมถ้าใครมีนารีขาฟิวชั่นอยู่นะผมมันจะเข้าสู่ loop นั้นทันทีลืมพูดถึงกายแท้เสือแต่กายแท้เสือมันไม่คงอยู่ถาวรนะสิก็อาจจะสุ่มคำๆนะผมเดี๋ยวรอดูนะของในตู้มีรางวัลอื่นอะไรมาล่อตาล่อใจอีกไหมโอเคครับและนี่ก็คือคลิปทั้งหมดของวันนี้นะผมถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ช่องนี้ไว้ด้วยนะผมแล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรไว้เจอกันนะครับ